ทุ่นระเบิดที่ถูกวางใหม่ครับ
ให้ปูนบำเหน็จแก่พลทหารธนพัฒน์สูงสุดเพราะเป็นการปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องอธิปไตยในการออกลาดตระเวนแล้วก็เหยียบกับระเบิดที่เนิน 481 เมื่อวานนี้ โดยจะได้รับการปูนบำเหน็จเลื่อนชั้นเป็น10 เอกค่ะหลังจากรักษาตัวเสร็จแล้วนะคะปลดเหตุสูญเสียจากการรบจะได้รับบำนาญเดือนละ 15,600 บาท
น้องทหารที่บาดเจ็บก็ขอให้หายเร็วนะครับเป็นห่วงผมขออนุญาตประณามประเทศที่วางกับระเบิดและก็ผิดสนธิสัญญาออตตาวาซึ่งได้ลงนามนะครับพร้อมกันประเทศนั้นก็มีประเทศกัมพูชาหรือประเทศกัมพูชาด้วยให้สัตย์ปฏิญาณปี 2000 นะครับว่าจะไม่มีการวางกับระเบิดสังหารบุคคลนะครับไม่มีการใช้โดยสัญญานี้นะครับแต่ที่เจอเนี่ยท่านกำลังทำผิดสัญญาซึ่งได้ลงนามครับ
เมื่อรวมเงินรายเดือนค่ะจากหน่วยงานองค์กรต่างๆแล้วคาดว่าน่าจะได้รับเงินรวม 29,800 บาทต่อเดือนแล้วก็ได้รับเงินก้อนนะคะจากหน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยรวมแล้วประมาณ 147,000 กว่าบาทพร้อมกับบรรจุทายาททดแทนพี่สาวได้1คนค่ะเป็นอัตราใน10และหลังจากปลดพิการขอรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการตามมาตรา 35 วงเล็บ 3 หรือ 35 วงเล็บ 7 นะคะได้รับเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้น 2 ประเภท 1แล้วก็ยังได้รับบัตรทหารผ่านศึกชั้น 3 ลดค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางตลอดชีวิตด้วยนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่สีเขียวคือแนวสนามทุ่นระเบิดที่ได้กวาดล้างทำลายหมดแล้วครับและจากการพิสูจน์ด้วยภาพคาดว่าทุ่นระเบิดที่เกิดเหตุนั้นคือ PMN 2 เป็นทุ่นใหม่จึงคาดว่าจะเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกวางใหม่ครับก่อนหน้านี้ทหารร้อยร6021พัน RDF จัดกำลังพลลาดตระเวนเจาะเส้นทางบริเวณพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีตรวจพบวัตถุระเบิดชนิด PMN 2 ผลิตโดยรัสเซียซึ่งเป็นระเบิดใหม่จำนวน1ลูกต่อมาครับตรวจพบระเบิดชนิด PMN 2 จำนวน3ลูกชุดชร้อยร6021จึงทำการถอนตัวเนื่องจากพบสนามทุ่นระเบิดไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ครับสำหรับข้อมูลทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN 2 ผลิตโดยรัสเซียครับมีน้ำหนักตัวทุ่น 15.9 ออนซ์ดินระเบิดคอม PB 4.1 ออนซ์ครับชนวนในตัวทำอันตรายต่อฝ่าเท้าของผู้เหยียบโดยวัสดุตัวทุ่นเป็นพลาสติกครับจึงทำให้ตรวจค้นด้วยอุปกรณ์ตรวจจับทำได้ยาก